มีประกันสุขภาพแล้วต้องทำประกันโควิดเพิ่มไหม อยากรู้กันหรือยังคะ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุยเรื่องประกันให้เป็นเรื่องง่ายๆ by ธัญญาไก่นะคะ ค่ะ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย คือธัญญาไก่จะเยอะมากเลยในการตอบคำถาม คำถามที่สุดฮอตฮิตเลยประจำสามวันนี้นะคะ มีประกันโควิดขายไหม ถ้ามีประกันสุขภาพแล้วยังต้องทำประกันโควิดอีกไหม ประกันสุขภาพคุ้มครองหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบธัญญาไก่ต้องมาทำคลิปเร่งด่วนแทรกแทรกแทรกคิวทุกอย่างเพื่อคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ ประกันโควิด มันแบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ๆนะคะ คืออะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือคุ้มครองเมื่อตรวจพบว่าเป็นโควิด คือพูดง่ายๆก็คือค่าตกใจอะค่ะ เจอปุ๊บเนี่ยได้ก่อนและหนึ่งก้อนนะคะ เอ่อ ถามว่าได้แล้วไปทำอะไรได้ เขาไม่ได้บังคับเราว่าต้องไปทำค่ารักษาค่า ค่า เอ่อ เกี่ยวอะไรกับโควิด แต่ว่าเขาให้ก่อนเลยหนึ่งก้อนค่าตกใจ หมวดที่สองนะคะ ก็คือเป็นค่าชดเชยค่ะ เมื่อที่ว่าเราตรวจเจอพบเชื้อแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือรักษาตัวในโรงพยาบาล ทีนี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำงานได้ขาดรายได้ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็จะให้ค่าชดเชยเรานะคะ ค่าชดเชยก็เริ่มต้นมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท อะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับตามความคุ้มครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เราอะต่อเนื่องนะคะ ติดต่อกันอะคือ ห้าสิบ วัน โดยส่วนใหญ่นะคะ คือ ห้าสิบ วัน แต่ทีนี้เนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยอะก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อประกันที่มีความคุ้มครองยังไงบ้างนะคะ อย่างบางคนที่ซื้อตั้งแต่ต้นปีมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปดูว่ามีอะไรยังไงนะคะ แล้วมาคอมเมนต์คุยกันกับธัญญาได้นะคะ ธัญญาก็จะค่อยๆตอบให้ หลังจากค่าชดเชยไปแล้วนะคะ ถ้ารักษาหายกรมธรรม์ฉบับนี้ยังคุ้มครองอยู่ต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากได้ค่าชดเชยครบไปแล้ว ห้าสิบ วัน ยังไม่หาย ยังไม่ดีขึ้น แล้วเกิดอาการเขาเรียกว่าโคม่าค่ะ คือพูดง่ายๆโคม่าในในการตีความคือหมายความว่าอาจจะแพทย์เนี่ยเขาดูแล้วว่าไม่รักษาไม่สามารถจะรักษาต่อเนื่องได้แล้วนะคะ หรือรักษาแล้วเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ คือธัญญาเปรียบเทียบง่ายๆก็อย่างเช่นแบบเป็นผักไปเลยนะคะ หรือว่าแบบไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้เองแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าโคม่า แต่ละกรมธรรม์เนี่ยเขาจะมีเอกสารแนบท้ายอยู่นะคะ อ่ะ เคสอย่างเงี้ยคือปิดจบตัดตอนเลยก็คือบริษัทจ่ายทุนประกันนะคะ คือทุนประกันเนี่ยมันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเอาสมุดบัญชีอะมาแล้วเสร็จปุ๊บปิดบัญชีอะค่ะ ปิดบัญชีธนาคารนะคะ พูดกันง่ายๆก็คือถอนเงินเสร็จปุ๊บคือเล่มกรมธรรม์คืนแล้วเสร็จปุ๊บก็คือกรมธรรม์ฉบับนี้จบกัน อ่าธัญญาทวนนะคะสามหมวดใหญ่ๆที่ทุกบริษัทเลยนะคะจะมีความคุ้มครองขายอยู่ณตอนนี้นะคะอันนี้นะตอนนี้นะก็คือหนึ่งค่าตกใจ สองค่าชดเชยและสามทุนประกันค่ะค่ะหลังจากที่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ เราเนี่ยซื้อประกันโควิดไปแล้วแล้วเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะผ่านไปหนึ่งปีมันก็จะหมดความคุ้มครองไปเองโดยอัตโนมัตินะคะแล้วทีนี้คือฟังดูแล้วเออน่าสนใจเนาะเงื่อนไขการรับประกันเป็นยังไงอะเงื่อนไขการรับประกันคนที่จะทำได้นะคะหนึ่งก็คือจะต้องมีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปบางกรมบางบริษัทเขาก็จะบอกว่ารับจนถึงอายุแปดสิบก็คืออายุหนึ่งปีจนถึงอายุแปดสิบปีอายุหนึ่งปีจนถึงเก้าสิบเก้าปีขึ้นอยู่กับบริษัทค่ะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะ รับประกัน ยังไงนะคะทีนี้หลังจาก หลังจากอายุและต่อมาก็คือจะเป็นอาชีพบางอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงๆมากๆบริษัทบางบริษัทเขาก็จะไม่รับนะคะธัญญายกตัวอย่างนะคะเช่น บุคลากรทางการแพทย์นะคะหรือพนักงานที่ทำงาน บนเครื่องบินอันนี้ก็จะต้องย้ำนิดนึงว่าบางบริษัทไม่รับแต่ธัญญาขออนุญาตนะคะว่ามันไม่ใช่ทุกบริษัทนะที่จะไม่รับแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละที่เราค่อยๆไปเลือกไปดูแต่ที่ธัญญาต้องพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันต้องถามมันคือสิ่งที่ต้องถามไม่ใช่ว่าแบบเออเราเข้าไปที่แบงก์บอกจะทำประกันอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บอ้าวทำได้แล้วทำเลยอย่างงี้ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆมันเบิกเคลมไม่ได้มันก็เสียความรู้สึก นะคะอ่ะต่อไปคืออะไรเงื่อนไขการรับการรับประกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะต้องมีคำถามว่าวันนับตั้งแต่วันนี้ก่อนหน้านี้ไปสิบสี่วัน คุณมีเดินทางไปที่ไหนไปต่างประเทศหรือเปล่าถ้าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอันนี้เขาจะบอกว่ารอก่อนนะวันที่สิบห้า ค่อยมาทำ อ่าอันนี้คือเงื่อนไขคร่าวๆเลยนะคะที่ทุกบริษัทเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์ประมาณนี้นะคะแล้วถ้าสนใจทำประกันล่ะมันจะคุ้มครองเลยไหม คุ้มครองค่ะแต่หลักการมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือหลังจากวันที่เราทำประกันไปแล้วสมมุตินะคะเราทำประกันวันนี้นับไปสิบสี่วันสิบสี่วันเนี้ย จะยังเบิกไม่ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงสิบสี่วันเนี่ยเอ่อไปตรวจเจอเชื้อโควิดนะคะแล้วพบว่าติดเชื้ออันเนี้ยบริษัทประกันนะเขาจะขออนุญาตว่าเขาไม่ได้จ่ายเงินตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าปกติเวลาที่ว่าทำประกันมันจะมีเขาเรียกว่าระยะเวลารอคอยนะคะอย่างประกันสุขภาพก็จะมีระยะเวลารอคอยสามสิบวันนะคะประกันโควิดก็เช่นกันก็คือสิบสี่วันอย่าสับสนกันนะคะถ้าเดินทางกลับมาจากต่างประเทศต้องนับก่อนว่าครบสิบสี่วันแล้วถึงจะเริ่มทำได้แต่เมื่อทำประกันไปแล้วสมมุติเราปกติเราไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะแล้วเราจะทำประกันตั้งแต่วันนี้นะคะนับไปอีกสิบสี่วันวันที่สิบห้าบริษัทถึงจะจ่ายให้จะทำประกันโควิด ต้องทำยังไงใช้อะไรบ้าง ก็หนึ่งค่ะ ใช้บัตรประชาชน หน้าบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละค่ะ กับสองเลยก็คือ ใบโอนเงิน เราเลือกความคุ้มครองอะไร โอนเงินมาชำระเบี้ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่างธัญญาเนี่ยธัญญาเป็นตัวแทนที่เอ่อเขาเรียกอะไรมีใบอนุญาต เราก็สามารถเข้าระบบแล้วก็คีย์ออนไลน์ให้กับลูกค้าได้เลย ก็จะคุ้มครองทันที ตีซะประมาณว่าหลังจากที่ส่งหน้าบัตรประชาชนมาโอนเงินมาเรียบร้อยเนี่ยสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผื่อระบบมัน delay ระบบล่มบ้าง ช่วงนี้มันขายดีมาก ทุกวันเนี่ยช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คีย์กันแบบเอ่อรอระบบกันนิดนึงนะคะ แต่ถามว่ามันก็ได้รับความคุ้มครองเร็วขึ้นทันใจขึ้นเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าคิดว่าเราจะทำถามว่าทำประกันเนี่ยจะทำเมื่อไหร่ดีที่สุดประกันโควิด ทำเลยดีที่สุด ถ้าคิดจะทำอย่ารอ เพราะมันเป็นเรื่องของความอุ่นใจ เป็นเรื่องของความคุ้มครองนะคะอ่ะเราจบเรื่องประกันโควิดตรงนี้แล้วคำถามข้อต่อไป แล้วมีประกันสุขภาพอ่ะ คุ้มครองไหม ถ้าเกิดว่าตรวจเจอว่าเป็นโควิดนะคะ อันนี้ธัญญาแยกก่อนนะ สมมติว่าเราอ่ะมีอาการนะคะ แล้วเราอ่ะอยู่ๆเข้าไปหาที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าเออเรามีอาการแบบนี้นะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอยากจะตรวจโควิดนะคะอ่ะตรวจตรงนี้เนี่ยไปที่สถานพยาบาลปุ๊บ ถ้าเราตรวจแล้วเจอเชื้อนะคะ ว่า มีเชื้อโควิด อันนี้ประกันจ่ายนะคะ ประกันเขาก็จ่ายให้ก็คือแบบว่าค่าตรวจค่าอะไร แล้วพอเสร็จปุ๊บ รักษาตามรักษาตามอาการเข้า process ไปนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อ อันนี้ประกันไม่จ่ายนะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจนิดนึงคำถามเนี้ยธัญญาแทรกนิดนึงก็คือว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยหน่วยงานเนี่ยนะคะหลายๆที่เขาก็จะมีแบบเป็นรถบริการเคลื่อนที่หรือเป็นสถานที่ที่แบบว่ารับกะรับตรวจเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบไม่มั่นใจว่าเป็นหรือไม่เป็นยังไง แล้วเราไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ก็สามารถไปที่ ตรงตรงที่เขารับตรวจฟรีได้นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเผื่อไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรอเอาอยากใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ตามความตามความสะดวกของเราเลยนะคะ ในส่วนของการรักษาพยาบาล ถ้าเกิดว่าเป็นนะคะ รักษาประกันจ่ายไหม ประกันสุขภาพที่เราทำนะคะ นอนโรงพยาบาลทุกกรณีด้วยภาวะโรคนะคะ โดยมีอาการเข้าไปนะคะ อันนี้บริษัทประกันจ่ายปกตินะคะ แต่คืออย่างช่วง โควิดระยะแรกที่ธัญญาเคยเจอนะคะ ก็คืออันเนี้ยมันจะต้องดูว่าถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้เป็นโควิดบางบางอย่างเขาก็จะละเว้นค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวธัญญาจะมาคุยเป็นเคสให้ฟังนะคะ เพราะมันเจาะลึกแล้วอันนี้เอาคร่าวๆก่อน concept ก่อนก็คือถ้ามีประกันสุขภาพ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามแต่ด้วยมีภาวะโรคที่มีอาการเข้าไปพบคุณหมอ นอนโรงพยาบาลนะคะ บริษัทจ่ายให้ค่ะ แล้วก็มาดูว่าเป็นภาวะโรคอะไร จ่ายก็คือจ่ายตามวงเงินที่คุ้มครองที่เราซื้อไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คนิดนึงว่าแผนความคุ้มครองที่ซื้อไว้เป็นแผนอะไร เราจะได้ใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็สำรอง แล้วก็ไม่ต้องจ่าย หรือว่าจ่ายให้น้อยที่สุดนะคะ คอนเซปต์ของประกันสุขภาพแล้วก็ประกันโควิดก็มีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามพอคุยกับธัญญาเสร็จปุ๊บลูกค้าถามต่อเลยว่าอ้าวแล้วสรุปจะทำดีไหมเนี่ย จะให้ทำหรือไม่ให้ทำ ธัญญาก็จะบอกว่าพี่คะจริงๆแล้วพี่อยากได้อะไร ถ้าพี่อยากได้ค่ารักษาพยาบาลพี่อุ่นใจได้เลยว่าประกันสุขภาพที่ทำอยู่คุ้มครองจ่ายนะคะ ค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลที่ทำอยู่ รายวันก็คุ้มครองจ่ายปกตินะคะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราไปรักษาในส่วนของโรงพยาบาลรัฐที่เขาให้ทำรักษาฟรีอยู่แล้ว อันนี้ก็คุ้มครองปกติคืออุ่นใจได้นะคะ แต่ จะต่างกันคือถ้าพี่อยากได้ค่าตกใจอะค่ะ คือตรวจปุ๊บเจอโอ๊ยตายแล้วเป็นแล้วยังไงดีค่าตกใจขอค่าตกใจหน่อย อันเนี้ยประกันสุขภาพที่ทำอยู่จะไม่มี เพราะฉะนั้นก็ไปทำประกันโควิดนะคะ อันนี้คือหลักหลักหลักเกณฑ์คิดแบบง่ายๆของธัญญานะ ลูกค้าก็จะบอกว่าอ๋อโอเคเข้าใจ บางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเออโอเคอุ่นใจและสบายใจและวางสายไปกับอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบอ้าวแล้วอย่างเงี้ยคือขอทำไว้ก่อนแล้วกันตามกระแสตามเทรนด์อยากทำแบบนี้ก็ไม่ว่ากันเบี้ยประกันเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นตาม step ไปว่าค่ะประกันมันก็จะเริ่มแบบว่าวันละบาทหรือปีละกี่ร้อยหลักร้อยมันถูกๆนะคะ ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆเนี่ย ใส่ใจหรือว่าตระหนักถึงเรื่องความคุ้มครองยังไงบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ ธัญญานะไม่ใช่ว่าเป็นตัวแทนและอยากจะขายอย่างเดียวนะคะสำหรับธัญญาไก่นะคะ ลูกค้าคือ คือเราดูแลทุกคนเหมือนเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธัญญาก็จะดูว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ อะไรที่มันลดค่าใช้จ่ายได้ เราก็ จะไม่แนะนำลูกค้าหรือเราก็อาจจะบอกลูกค้าไปว่าเอออันเนี้ยลดได้นะพี่ถ้ามันซ้ำซ้ำซ้อนกันพี่ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยหนึ่งคนจ่ายให้กับห้าคนในบ้าน จ่ายให้กับสิบคนในบ้าน มันก็เยอะนะคะ ถ้าในเกิดว่าเออไม่เป็นไร เราโอเค พี่ยังไหวอยู่นะคะ เศรษฐกิจอย่างนี้พี่ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ พี่ก็ทำก็ได้ คือธัญญาหวังนะคะว่าคลิปนี้ที่ธัญญาทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะอยากฝากเพื่อนๆให้ช่วยกันแชร์นะคะ แชร์ความแชร์แชร์ความรู้นี้นะคะ เพื่อให้หลายๆคนเนี่ยที่เขายังไม่รู้หรือว่าเขายังไม่มีความเข้าใจนะคะ ได้รู้และเข้าใจแล้วก็จะได้ป้องกัน แล้วก็จะได้วางแผนชีวิตเป็นแผนสำรองไว้นะคะ ประกันทำไว้เผื่อไม่ใช่ไว้เพื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้ปีละหลักร้อยวันละบาท เราทำแล้วมันอุ่นใจสบายใจเราทำไปเถอะค่ะ เงินวันละบาทของเรามันก็ทำบุญได้นะคะ ค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ว่าคลิปหน้าเราจะได้มาเจอกันแบบนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าทุกๆคนจะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุข ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ